เรามีชีวิตอยู่ บนโลกใบนี้ มันเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วย เรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา อาจจะเป็นเรื่องราวที่ เป็นเสมือนชีวิตประจำวัน ตื่นขึ้นมา ทำนู่นทำนี่ แล้วก็ออกจากบ้านไปทำงาน หรือเดี๋ยวนี้บางคนก็ทำงานอยู่กับบ้าน หรือหลายคนก็มีชีวิต ที่มีเรื่องราวมากมายในแบบของตัวเอง มีบริษัทหลายบริษัท มีงานส่วนตัว ที่ทำด้วยตัวเอง หรือจะมาพูดเฉพาะตัวผมเองก็เป็นนักเขียน เขียนหนังสือ ไม่ได้เป็นเพียงอาชีพแต่เป็นความรัก เป็นชีวิตของผม ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ในแบบที่สร้างรายได้ จนสามารถอยู่ได้ด้วยกัน เป็นนักเขียนหรือเป็นโค้ช แต่ก็มีชีวิตอยู่ในแบบของคนที่ มีความสุขกับตัวเอง ได้สร้างคุณค่าและความหมายให้กับชีวิตทุกๆวัน เพราะความสำเร็จอาจจะไม่ได้หมายถึงผลลัพธ์ของเงิน หรือผลตอบแทน ที่เราอาจจะมองว่ามันคุ้มค่าหรือได้กำไรเสมอไป การได้พูดคุยกับตัวเองการได้สื่อสารกับจิตวิญญาณ หรือการได้ตกผลึก หรือฝึกฝนที่จะเจริญในตัวเองต่างหาก น่าจะเป็น ภารกิจของการใช้ชีวิต อยู่บนโลกใบนี้ ผมเป็นคนที่ มีเวลาอยู่กับตัวเองมาก เพราะการทำงานของผม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ บริษัท เพราะผมคือบริษัทผมคือ คนขับเคลื่อน สิ่งที่ตัวเองปรารถนาจะเรียกอีก ตรงๆก็คือเป็น ผู้สร้างเป็นครีเอเตอร์ เป็นงานส่วนตัว แต่ผมก็มีความ คาดหวัง ในแบบของความสำเร็จ นั่นหมายถึงทำงานให้มันมีคุณภาพ ทำงานให้มันมี ประโยชน์กับ ตัวเองแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับเรา การเป็นโค้ชโดยเฉพาะวิธีการวาร์ปโค้ชซึ่งเป็น วิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่ทำให้เราสามารถปลดล็อกความคิดของเรา ทำให้เราเป็นอิสระ จากสิ่งที่เราติดยึด หรือจากสิ่งที่เราติดค้างอยู่ จากสิ่งที่เราเคยเชื่อ บางทีมันก็พังทลาย กฎเกณฑ์หรือความเชื่อเก่าๆ บางทีเราก็รู้สึก กับชีวิต มากมายจนไม่สามารถจะบรรยายถ่ายทอดออกเป็นคำอธิบายได้ แต่เราก็แค่รู้สึกกับชีวิตจริงๆทุกๆลมหายใจ ว่ามันเต็มไปด้วยความปรารถนาเต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน เต็มไปด้วยคุณค่า ตราบเท่าที่เรายังมีลมหายใจอยู่ เราอาจจะเผชิญกับบททดสอบมากมายครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่หยุดหย่อน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผ่นดินไหว ที่หลายคนที่ทำงานบนตึกสูงก็ต้องหนี แผ่นดินไหวด้วยความหวาดกลัว หลายคนเกิดอาการผวาที่เรียกว่า panic มันเป็นความกลัวแบบสมองมันหลอกตัวเองหรือเกิดการหลอน ทางความรู้สึก ในสภาวะของแผ่นดินไหวที่มันหลอนอยู่ในจิตวิญญาณอยู่ในสมองของเรา ทั้งหมดทั้งสิ้นชีวิตกำลังเผชิญกับ สิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราใช่ไหมล่ะ วันนี้เราอาจจะต้องกลับมา เรียนรู้ตัวเองจริงๆ กลับมาใช้ความสุขุม ความ เยือกเย็น ความสงบ และความมีสติ ในการใช้ชีวิต ด้วยความปราณีตมากขึ้นใช่ไหม การ ทำงานเงียบๆเหมือนที่ผมกำลังใช้ชีวิตทุกๆวัน อาจจะทำให้เราถูกหลอกจากความคิด จนทำให้เราหมกมุ่นกับตัวเองโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อเรามีสติมากขึ้นเมื่อเราจัดเจนเมื่อเราช่ำชองกับการใช้ชีวิตมากขึ้น เราก็จะ รู้เท่าทันมัน คาดหวังน้อยลง ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ตัดตอนหรือว่า delete เรื่องที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเราหรือเรื่องราวที่มัน รบกวนใจเราให้ออกไป ให้มากที่สุด เลิกที่จะ รอคอย หรือมีเงื่อนไข ที่จะให้ คนอื่น หรือโลกมายอมรับหรือว่าสนับสนุนเราบางครั้ง เราก็แค่ ขึ้นมา เอาจริงเอาจังขึ้นมาสนุกสนานกับชีวิต ทำมันไปเรื่อยๆด้วยการเรียนรู้ตลอดเวลาด้วยการเจียระไนตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตหรืองานหรือแม้แต่สิ่งที่เราเรียกว่าความสำเร็จ มันไม่ได้หมายถึงการ ทำมาหากิน หาเงินหรือมีรายได้อย่างเดียวแต่สำหรับผมมันหมายถึงการใช้ชีวิต ทุกๆลมหายใจทุกๆวัน อย่างคนที่มี passion ใช่ไหม อย่างคนที่หลงไหลคนที่มีความปรารถนาแรงกล้า ที่จะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดที่จะทำทุกอย่างให้มันสมดุล ที่เราอาจจะใช้คำว่าใช้ชีวิตในเวอร์ชันที่ดีที่สุดไง เลิกบ่นเลิกโอดครวญกับชีวิต ก็ รู้ทันตัวเองให้มากขึ้น เปิดใจที่จะรับรู้ สิ่งต่างๆรอบตัวเรามากขึ้น แล้วขณะเดียวกันก็อย่าเพิ่งรีบตัดสินหรือแทรกแซง กับสิ่งนั้นสิ่งนี้ ที่มันเข้ามาในชีวิต บางทีก็ต้องปล่อยให้มัน flow อย่างที่ผมชอบพูดคำว่า life flow ไง LIFE life ที่แปลว่าชีวิต flow ที่แปลว่ามัน ลื่นไหลอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหมือนกระแสธารของชีวิต เหมือนกระแสธารของชีวิตที่เราจะต้อง พร้อมที่จะ ก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ต้องเสียเวลากับ การหยุด อยู่กับที่หรือเดินถอยหลัง โดยไม่รู้ตัว ภูเขาที่ ทอดตัว สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้า มันอาจจะเป็นเพียง สิ่งท้าทายที่ใจของเรากำลัง รู้สึก เมื่อไหร่ที่เราสามารถ เอาชนะใจตัวเองได้ การไปปีนหรือการพิชิตภูเขา อาจจะเป็นเพียงสัญลักษณ์ หรือภาพลวงตา ที่เราสามารถออกจากกับดัก ที่เกิดแพนิคหรือความกลัว มันเป็นหน้าที่ของคุณ มันเป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะปลดล็อก ที่จะวาร์ปตัวเองออกจาก จุดยืนของชีวิตที่เราไม่ต้องการหรือจุดที่เรากำลัง ประสบหรือเผชิญอยู่ บางทีเราก็ต้องทน ต้องยิ้ม ต้องหนักแน่น ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ที่จะสตรอง เข้มแข็ง แม้ข้างในอาจจะหวั่นไหว หรือหวาดกลัว หรืออาจจะต้องใช้เวลา เพื่อให้เราได้เจรไนตัวเอง เพื่อให้เรา รู้สึกดีกับชีวิตไง เพื่อเรากล้าที่จะ ออกจาก กับดัก และลุกขึ้นมา ยืนหยัดกับชีวิตลุกขึ้นมารู้สึกกับชีวิต ลุกขึ้นมาเอาชนะ ใจตัวเองลุกขึ้นมาใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ นี่คือสิ่งที่ผมรู้สึก กับตัวเองอย่างแท้จริง